Are you ready to dance？亲爱的你呀，再跳个舞吧，向月亮出发，反正别停下。
ตอนนี้เราออกมาจากที่แรกแล้วนะคะกำลังจะไปที่ที่สองค่ะ เรียกว่าตุ้ยเจียกวนจิงผิงไถนะคะ ขับรถไปประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีค่ะ หลังจากที่จอดรถเรียบร้อยแล้วก็เดินเข้ามานะคะ ตรงนี้จะเป็นวิวแรกที่เราจะเห็นเลยนะคะ ที่คนชอบมาที่นี่นะคะ เพราะเขาจะมาชมวิวแบบ สามร้อยหกสิบ องศากันค่ะ ด้านหนึ่งเป็นทะเล อีกด้านหนึ่งเป็นภูเขา แล้วภูเขานะคะ ด้านบนจะมีหมู่บ้านเล็กๆเต็มไปหมดเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ บ้านของเขาจะสร้างด้วยก้อนหินค่ะ เป็นออกแนวสีน้ำตาลน้ำตาลอยู่บนภูเขาคือสวยมากเลยค่ะ จากที่เดินมาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงจุดชมวิวด้านบนแล้วนะคะ แล้วก็ทางที่เดินมาค่ะ จะเป็นแบบทางขึ้นเนินขึ้นภูเขาตลอดทางเลยค่ะ เดี๋ยวเราต้องเดินจากตรงนั้นนะคะ ขึ้นไปตรงนู้นนู่นนู่นนู่นถึงตรงนู้น ตรงนั้นจะมีบันไดแล้วก็มีคนเดินอยู่ด้วยค่ะ ไม่ควรสิ ลมแรงมากค่ะ เดี๋ยวเราก็คือจะขึ้นไปแบบจุดชมวิวด้านบน ซึ่งเป็นแบบบันไดอย่างนี้ แล้วก็ยาวไปแบบนู่นเลยเหมือนกับที่กายแบบชี้ให้ดู ใช่ แล้วก็อันนี้นะคะ พี่ดาวดาวคริสตี้ของเราน่ารัก
คือซี่ของเรา
สู้ไหมคะ บันไดที่เราจะขึ้นไปสู้เนาะ
ต้องสู้นะวิวสวยมาก
ต้องสู้นะอืม เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไงโอ้ยลมแรงมากด้วยค่ะ ไม่ใช่แค่วิวสวยอย่างเดียว
กาย你ดู我สิ
โอ้
ลมแรงมากจนทำ我的头发乱หมดเลย
ใส่หมวกก็ไม่มีประโยชน์เลยวะใช
แต่ว่าวิวสวย วิว่สวยจริง
ระหว่างรอเพื่อนๆถ่ายรูปนะคะ แน่นอนว่ากิจกรรมของเราก็คือ นี่เลยค่ะ
แต่ละคน
一二三，
หัวใจ
ผมติดหน้าผมติดหน้า
ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา
ในที่สุดเราก็เดินขึ้นมาถึงจุดด้านบนสุดที่จะดูวิว สามร้อยหกสิบ องศากันแล้วนะคะ เมื่อกี้เราขึ้นไปด้านบนสุดเพื่อที่จะไปดูวิวรอบๆแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้เราเดินลงมาข้างล่างนิดนึงนะคะ จะเจอกับสกายวอล์กที่เป็นรูปทรงคล้ายกับแหวนสองวงค่ะ และที่สำคัญนะคะ เขาก็เลยเอาจุดเด่นตรงนี้ค่ะ มาตั้งเป็นชื่อสถานที่ค่ะ ก็เลยกลายเป็นตุ้ยเจียกวนจิงผิงไถ ตุ้ยเจียก็คือแหวนสองวงกวนจิงผิงไถก็คือสกายวอล์กค่ะ และนี่เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้คู่รักชอบมาถ่ายรูปที่นี่กันค่ะ
来到了，需要的，必必须的。你去然后放
小盖。
然后他们就走了。
ทิปเล็กๆนะคะ ตรงนี้เข้าฟรีนะคะ แล้วก็ใช้เวลาเดินชมประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก็น่าจะโอเคแล้วค่ะ ถ้าไม่ได้ติดเล่นแบบพวกกายนะคะ และแนะนำให้มาในช่วงพระอาทิตย์ขึ้นหรือพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ เพราะว่าแสงของเขาอะค่ะจะเป็นสีส้มทองทองคือตัดกับน้ำทะเลคือสวยมาก แล้วก็ที่สำคัญให้ใส่เป็นรองเท้าผ้าใบนะคะ เพราะว่าต้องขึ้นเนินขึ้นเขาแล้วก็พื้นเป็นหินค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะกลับกันแล้ว แล้วก็ สนุกมาก คือถ้าเกิดว่าเดินแล้วก็ถ่ายวิวให้ชมเรื่อยๆค่ะ ก็คือเมมเต็มแน่นอน เพราะว่าสวยทุกมุมเลย ตั้งแต่พระอาทิตย์ยังไม่ตก จนตอนนี้คือพระอาทิตย์ตกแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่า คือสวยมากๆแบบมากๆเลยค่ะที่นี่ เออกายไม่แน่ใจว่าชื่อเรียกว่าอะไรแล้ว เดี๋ยวกายแบบใส่ไว้ข้างล่างนะคะ ว่าชื่อสถานที่นี้เรียกว่าอะไรดังนั้นถ้าเกิดว่าใครสนใจที่อยากจะมาก็มากันได้นะคะ เพราะว่าสวยมากแนะนำ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ ฝากติดตามกายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวกายไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ